3, 2, 1, release, release, release.
เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ บริษัท Virgin Galactic ได้ทำการทดสอบเที่ยวบินครั้งที่ 3 สำเร็จอย่างราบรื่นแล้วครับ ครั้งนี้ เครื่องบินอวกาศครับ VSS Unity ได้ถูกปล่อยออกจากเครื่องบินขนส่งและจุดระเบิดเชื้อเพลิงทะยานขึ้นสู่อวกาศที่ความสูง 89 กิโลเมตร แตะจุดขอบอวกาศนะครับ นักบินทั้งสองครับสัมผัสสภาวะไร้น้ำหนักเป็นเวลาประมาณ 5 นาทีก่อนที่ยาน VSS Unity จะร่อนลงกลับสู่พื้นโลกที่ Spaceport รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกาครับ คาดว่าหลังจากผ่านการรับรองจาก FAA ครับ องค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐครับ Virgin Galactic เองเนี่ยก็จะสามารถส่งนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกขึ้นสู่อวกาศได้ภายในต้นปี 2022 ครับ ผู้ที่สนใจครับสามารถจับจองที่นั่งได้แล้วนะครับในราคา 250,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 8 ล้านบาทต่อ 1 ที่นั่งครับ ปัจจุบันครับมีผู้จับจองไปแล้วครับมากถึง 650 คนนะครับ โดยมีรายชื่อของดาราดังอย่าง Lady Gaga แล้วก็ Leonardo DiCaprio อยู่ในหนึ่งในผู้ซื้อบัตรของ Virgin Galactic เองด้วยครับ ในการไปเที่ยวครับเราจะได้สัมผัสกับสภาวะไร้น้ำหนักเป็นเวลา 5 นาทีพร้อมชมวิวโลกจากขอบอวกาศที่ความสูงประมาณ 100 กิโลเมตรครับ แม้ว่าการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับอาจจะไม่ใช่การขึ้นไปบนวงโคจร หรือว่าขึ้นไปบนสถานีอวกาศนะครับ แต่ว่าการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เรานะครับสามารถสัมผัสกับประสบการณ์สภาวะไร้น้ำหนักที่เหมือนกับที่นักบินอวกาศประสบพบเจอในอวกาศจริงๆนะครับ รวมถึงการได้มองเห็นวิวของโลกจากความสูง 100 กิโลเมตร ซึ่งก็นับว่าเป็นจุดตัดแบ่งระหว่างโลกกับอวกาศครับ ยังได้มีการเปิดตัวครับชุด Under Armour ครับเป็นชุดสีน้ำเงินเข้มประดับด้วยขอบสีทอง ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากแสงของดวงอาทิตย์ที่สะท้อนกับโลกบนอวกาศครับ ธุรกิจการท่องเที่ยวอวกาศของ Blue Origin ด้วยจรวด New Shepard ก็กำลังเป็นที่คืบหน้าอย่างมากครับในตอนนี้ ดังนั้นบอกได้เลยครับว่าในอีก 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ยการไปอวกาศเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ต้องมีเงินมากหน่อยเท่านั้นเองครับ